ใช่
เป็นเป็นทาง
อืม
นี่ยังไม่ติด
ตอนนี้เรากำลังจะเข้า
จะเข้าแนวเขตแล้วอืม
อุทยานแล้วครับ ตอนนี้ ตรงนี้เขตอุทยานเป็นสีแดงครับเข้าอยู่ในเขตอุทยานแล้ว
อ๋อเข้าอะไรใช่ไหม
ครับผม
อ๋อโอเค จะได้จะได้พี่ชาติอยู่ไหนพี่ชาติมา
ครับ
ขอดูนะ นี่ ไอ้ตรงตรงเนี้ย เนี่ย
อืมครับ
ไอ้เหลืองๆนี่คือของสปก
ครับ
เนี่ยมันจะโค้ง แนวเขตเราเนี่ยจะโค้งกับเส้นสปกเลย นะครับแต่ว่าแปลงสปกเมื่อกี้ที่เห็นน่ะออกไปข้างใน เหมือนเหมือนแปลงคนอื่นๆถูกไหมตอนนี้เราเข้ามาแล้วเราเข้าในเขตอุทยานแล้ว ตรงนี้ก็เป็นสปกถูกไหมอ่าที่เราเข้าใจกันอยู่ก็เป็นสปกหมดเลย ตอนนี้เราเดินเข้าแนวเขตแล้วอันนี้เส้นสีน้ำเงิน ตรงนี้ กับเส้นสีแดงเนี่ยตอนนี้เราเหยียบแนวเขตแล้ว
อืม
อืมเนี่ยอันนี้แนวเขตอุทยาน ไปเราเดินดู อ๋ออย่างเงี้ย ในกรณีอย่างเงี้ยกำนัน อันเนี้ยไอ้ไอ้ร่องน้ำป่าจากเนี่ย ตรงนี้ก็ ยังไงมัน แปลงนี้เราต้องที่ที่บอกใช่ไหมเมื่อกี้จากแผนที่
ครับ คนละแปลงครับ
คนละแปลง
คนละแปลงครับตอนนี้อยู่ของ นายลาบกับนาง นายสุชาติหมดเลยครับตอนนี้
นายสุชาติ
ครับผม
ไอ้ไอ้แปลงจากเนี่ย
แปลงจากนี้อาต่อจาก นายสุชาติครับ
อ๋อ นั่นสิทีนี้ที่บอกว่าต้องกันหรือหรือไม่แปลงนี้ใช่ปะ หรือแปลงไหน
อ่าแปลงนี้ครับขออนุญาตครับ กันต่อหรือไม่ก็คือ แปลงนี้ครับ
อ๋อที่ที่หัวนู้นหัวนู้นโอเค
ส่วนแปลงหลังก็จะอยู่ในหย่อมของนายสุชาตินายลาบนางกันดา
อืม
ในหย่อมนี้ มีหมุดครับ
อ๋อมีหมุดใช่ไหมเอาไปดูหมุดไปไปไปที่หมุด
มีหมุดครับ
อ่ะมันขึ้นก่อน หืม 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 อย่านะเราอะ เอาไม้ไอ้ที่เขาจับ ไอ้พวกที่เมา อะไรแล้วที่ อัพยาบ้าๆแล้วเพี้ยนอ่ะ คอยอันหนึ่งคอยค้ำ
ที่สอยครับ ที่สอย ตรงนี้หมุดน่าจะชนแนวเขตแล้วก็ชนกับ พื้นที่แนวเขตปฏิรูปพอดีเป็นหมุดรวมแล้วครับหมุดนี้
อืม อืม
เนี่ยหมุดรวมเขียว
อ๋อ แล้วหมุดข้างหน้าก็มี พี่ลาบข้างหน้าก็มีหมุดตลอดเลยใช่ไหม ในแปลง ในแปลงข้างหน้ามีหมดเลยหมดเลย อืม เอาพี่ลาบมาดิ กำนันกำนัน มาฝั่งนี้ก็ได้มา อ๋อ อันนี้ แปลงหมุดแผนที่ใช่ไหมหัวหน้าอยู่ไหน
ครับ ครับผม
มามาตรงนี้
หมุดนี้ครับ
อ่ะนั่งนั่ง
ครับผม
อืม
ที่หมดพอดีครับ
เอาหมุดตรงนี้
หมดพอดีเลยครับที่จุดน้ำเงินครับ
อืม
ครับผม
ทีนี้แปลงเดี๋ยวต้องหันทางนี้ไหม
ครับผม
ถูกไหม
ครับผมตรงนี้ครับ
แนวเขตจะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่บนหัวหมุดเลย อ่าข้างในนี่ก็เป็นแนวเขตอุทยาน ไปทางนี้ถูกไหม
นี่มาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเราเดินมาเมื่อกี้ขึ้นนี่นี่มาเหยียบตรงนี้ อันนี้สปก.หมดเลยเนี่ย ฝั่งเนี้ยไม่ใช่แล้วเนี่ยเข้าไปเนี่ย
นี่แต่ฝั่งนี้
ใช่ ฝั่งนี้ก็สปก.
แล้วก็ครับ
ไอ้ทางนี้ก็ทางนี้ก็ เอ๊ะ เดี๋ยววางแผนที่ วางทิศได้ถูกดิ มันถูกทิศไหม
มันมันแบบนี้ป่ะ
ปรับทิศได้ถูกดิ
ครับนี่ โอเคครับนะครับ
อืม
ได้ครับ
อ่าโอเคนี่
เมื่อกี้เราเดินมานี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ใช่ดิที่เราเดินทางนี้มา
ไม่ใช่ เดินสปกมา
เราเดินจากนี้มาครับใช่เนี่ยครับ
ที่เรา จากวันนี้จากวันนี้ไปหมดที่เดินเมื่อวาน ไปทางซ้ายครับเจ้านาย นี่ครับน่าจะอยู่อันนี้
อืม
ครับผม
อืม
ครับผมหมดอยู่ทางซ้าย
อืม
ครับหมดที่จับมาเมื่อวาน
สระอยู่ไหน แถวนี้สระอยู่ไหน
นากุ้ง
สะ
น่าจะนากุ้ง
นี่ใช่ไหมครับ
อ่านากุ้ง
อ่า
อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนั้นนะ มันมีอยู่ อันเนี้ยนี่ตรงนี้ครับ เออนี่มันตรงอยู่แบบนี้ทุกอันเนี้ย เนี่ยพอบอกนั้น
ใช่ไหม
ครับ มันมีสองบ่อ สองบ่ออยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับไม้หน้า
ท่านี้ถูกไหม
แรกครับเนี่ยเขตอยู่เนี่ยครับ
เนี่ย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 
เดี๋ยวพอนี่ไปยิงมุมยิงมุมสวนเขาติดชายแดนเขาแล้วก็เรียงต่อไปฝั่งฝั่งไปทางทิศใต้
อืม
ไปทิศตะวันตกครับ แล้วก็ยิงต้นนี้ยิงมาชนอันนี้กันแล้ว
อืม แสดงที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ก็ เราเราเดินจากนี่มาเหรอ
ครับ ครับนั่นเดินเดินจากจาก
เดินจากทางนี้มาเลาะนี่มาทางนี้
เส้นสีแดงมา
บอเนี่ยครับเดินจากบ่อ
เอาเราเดินมาเส้น
จากเส้นสีแดงมา
เดินจากบ่อมาครับ
สีแดงแหละ
ครับ
เราเลียบมานี่เลยเราก็ขึ้นตรงนี้
ครับ
แสดงว่าที่เราเดินมาในขวามือก็เป็น
นั่นบอล
เป็นอุทยานทั้งหมด
อุทยานทั้งหมด
เห็นไหมแล้วก็ก็มีสปกด้วย
ครับ
ถูกไหมอืมโอเค จะได้มองทิศถูกไงผมก็ ว่ามันไม่ใช่เว้ยเนี่ย เอาแล้วข้างหลังมันสปกแล้วทำไมถึง เขาไม่ออกให้ถูกวะ
มัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแปลงสปกให้ท่านผอดูครับ ครับเนี่ยครับอันนี้แปลงสปกแกจะอยู่ในเขต ตรงนี้ครับ
อืม
ที่แปลงนี้ก็มีนะเขาบอกว่า แปลงนี้ก็คือข้องไหนรับครับ
นี่ ใช่ไหม
ครับผม
เออผมก็แบบ
ตีว่าถ่ายรูปนี้แหละตี
นี่เนี่ยใช่
ตีถ่ายรูปนี้
มันเป็นแปลง
อันนั้นดูตาดูตา
มันเป็น
มันจะมีข้องไหนรับเกิดผมอยู่
ตรงตรงนี้ครับตรงนี้ครับของในล่าง
ครับ อ่านั่นแหละ
คือแปลงนี้เลยครับ
นั่นแหละ
นี่ครับ
นั่นแหละครับ
คือสปกแปลงนี้
ครับนั่นนี่แปลงนี้แปลงทัดไป
อืม
ครับผม
จากนี้ครับ นี่แปลงนี้แปลงนี้
นี่เลยนี่เลยท่านี้เป็นทีมตั้งท่า
ใช่
ไหน
นี้แหละ
ครับ
อ่า
แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นของนายลาบเหมือนกันครับ
ครับแต่ว่า
นี่ไง อยู่ตรงนี้ที่เราเดินมาเมื่อกี้ท่านี้
ครับ
เราเดินจากตรงนี้ขึ้นมานี่
ครับขึ้นมานี่
ถูกไหม
นั่นนั่นนะครับนั่น
อ่าข้างหลังก็เป็นแปลงสปกหมด
นี่เปลือกนี่นี่คือข้อน้ำไหนรับ
เฮลาบอืม
ครับผม
แล้วก็มีหัวนี้
ครับผม
ใช่ไหมจุดแปลงนี้แปลงนี้
ครับ
แปลงนี้ที่เข้ามาตรงประมาณนี้โอเคก็จะตรงกันละเพราะฉะนั้นด้านหน้านี่เป็นเป็นพื้นที่ของอุทยานทั้งหมด อยู่อยู่นอกเขต เขตจำแนกของสปก
ครับผม
เดี๋ยวเราก็สำรวจให้หมดละแล้วก็ไปนี้ก็สำรวจให้ใหม่ นะฝากคุณหน้าด้วยแล้วกันเพราะว่าถ้าทำแล้วก็ทำให้มันจบเลยแล้วก็วัดแปลงฝากกำนันด้วยแล้วกันนะครับแปลงราษฎรจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลัง <laughs> นะตรงไหนเป็นของใครอะไรของใคร
ไม่ชัดเจนนะ
เอาให้ชัดเจนเลย เดี๋ยวไม่ใช่วันนี้คนนี้มาชี้มาแย่งกันชี้ก็เป็นของฉันของอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันเพราะว่าเราเปลี่ยนจากสปกมาเป็นมาตราหนึ่งสองหนึ่งแล้วอ่ะ ไอ้ไอ้มาตราหกสี่แล้วอ่ะมันจะได้ไม่ต้องมาเอ่อทะเลาะกันมายุ่งยากกันแต่จะมีแปลงนี้แหละ ข้างบนเนี่ย
ครับ
ท้ายเนี่ยที่เป็นที่เป็นป่าจากกันนะ
ต้องตัดออก ครับผม
ยังไงฝากกำนันหน่อยแล้วกัน
ซึ่งสายกับที่ไอ้ไอ้เพลงของนายสู้จ๋านี่ผมแบ่งให้น้องไปครึ่งได้ไหมครับคือนับตระกูลเดียวกันคือผีน้อง
ก็บอกเลยตอนนี้ก็คุยเลยอ่าอ่าถ้า
ได้ ได้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
ถ้าใบคือเป็นพี่และเป็นน้อง
ครับ
ก็ไหนๆก็ถ้าถ้าว่าจะสำรวจก็แบ่งไปทีเดียวให้จบไปเลย
ได้ได้ได้ครับ
อืม
ครับ
จะได้ไม่ต้องมายุ่งทีหลัง
เพราะว่าผมไปแบ่งที่สปกให้แล้ว
อืม
ถึงก็สปกก็รับเรื่องไปเส้นหมดแล้ว
อ๋อ โอเคโอเคครับ
ถึงนี้ต้องทำไม่หลา
อืม เอาละทีนี้เดี๋ยวจะเข้าใจตรงกันแผนที่กลับหัวนิดนึง นะแผนที่กลับหัวนิดหนึ่งได้ได้อธิบายพอดีตัวเนี้ย ผมผู้จัดการสำนักมีกำนันพิชากับพี่ลาบ
สุชาติครับ
สุชาติครับสุชาติครับผม
พี่สุชาติ ก็เป็นผู้แทนชุมชนกับ ราษฎรอีกหกเจ็ดรายอยู่ที่อยู่ที่เมื่อกี้ ห้องประชุม
ครับ
นะครับอันนี้เป็นหัวหน้า อุทยานแห่งชาตินะครับ วันนี้เราเข้ามาในพื้นที่ของอุทยาน ลำน้ำกาบบุรี แนวเขตอุทยานก็เป็นเส้นนะครับเส้นสีฟ้า นะครับเส้นสีฟ้า นะครับตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ นะครับเราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นว่าข้างหลังเราเนี่ยเป็นแปลงสปก
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นต้นมังคุด ถูกไหมฮะ
อ่าครับครับ
เป็นต้นมังคุดเป็นไม้ปลูกที่ที่สปกจัดแปลงได้ก็จะมีร่องรอยการปลูกเป็นแถว
ครับ
อย่างนี้ ทีนี้ตรงนี้สปกจัดถูกต้องนะครับตรงนี้สปกเขามีอำนาจในการจัดแต่ แถบเหลืองที่สปกจัดเกินเข้ามาเนี่ยคือสปกออกมานอกแนวเขต นะครับตอนนี้ก็ฝากพี่สุชาติ
ครับผม
กับกำนัน ช่วยดูหน่อยเดี๋ยวเราจะสำรวจให้ราษฎรทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของแปลงที่ออกมานอกตรงนี้ก็คือการออกไม่ชอบเดี๋ยวถ้าเขาเพิกถอนได้ราษฎรก็ยังมีสิทธิ์ ยังได้ทำกินอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ส่งเจ้าที่มารังวัดเพราะฉะนั้น แผนที่ตรงนี้มันก็จะได้มองเห็นว่า อันนี้เป็นฝั่งตะวันตกถูกไหม
ครับ
อันนี้ตะวันออกข้างหลังก็ทิศเหนืออันนี้